รัตนา,ตายดส์ขอน,น้อมเดีพระรัตนใาายกับขอถวายความเคารพกับขอโอกาสคณะสงฆ์จะมีท่านพระอาจารย์พระมหาชันชัยทิตวิริโยเจ้าคณะตำบลลำตาเสาเจ้าว,วาดวัดศิวามผู้เป็นประธานสง์ในแดนสินธินธรรมอย่างนี้ด้วยความเคารพโดยถึงพระมหาธถรรูบาอาจารย์ทุกลมเก้ากับผมพระฤทธิชัยโชติวันนวยุการพันษาสิบเอ็ด ได้รับชั้นทะให้บินผู้ขึ้นแสดงพระปฏิโมกข์นีหัวสดนี้ดังนั้นในช่วงที่กับผมได้สวดอุปกรณ์ได้บุพ,ก,พก,กิจเป็นภาษาบาลีจบลงในแต่ละช่วงนั้นครูบาอาจารย์รูปแบบที่มีอายุการพรรษามากกว่ากระผมพึงละว่าอีวังอุโสส่วนครูบาอาจารย์รูปแบบที่มีอายุการพรรษาน้อยกว่ากระผมพึงละว่าอีวังพันเตฤดูนี้เป็นฤดูหนาวซึ่งฤดูหนาวนี้มีวันอุโบสถอยู่แปดวันอุโบสถ วันอุโบสถนี้เป็นวันอุโบสถที่4ร่ลวงมาแล้ว3ปัจจุบัน1คงเดืออยู่4วันอุโบสถก็ในโรงอุโบสถแห่งนี้มีภิกษุมาร่วมประชุมทำสังฆัะอุโบสถของพระปฏิโมกจำนวน18ลรูปก,การสั่งสอนภิกษุณีไม่มีจึงวินเสียไม่ต้องเป็นอันทำ บัดนี้เมื่อความรั่งงผอม,มของคณะสงฆ์เกิดขึ้นแล้วกับผมจะได้สวดบุพกร์บุพภิกตจตั้งยติยกพระปฏิโมกขึ้นแสดงเป็นภาษาบาลีเสืบจต่อไปคร,รับกับผมอุโป,โปสธากรณาโตปุเพนะวิธังปุพภกิจจังกาตะพังโหติ ตันธานาสัมมัชนันจะตถาฏิปุชานันจะอาสนะปัญญาปนัญจบานิยปริโภชนิยูปัทพปัญจะฉันทารหานังภิกขูนังฉันทาระนันจะเตสัญเยวะอากาตุโสสถานังปาริสุทธิยาปีอาหารนันจอตุขานันจภิกขุฆาณะจภิกขุนีนโมวาโทจติ ตถาภุริเมสุจตูสุกิจเจสุอิธานิสุริยาโลกัสสาอัธิตายปฏิปกิจังนาทิอปบารานิตินิภิกขุนังวัตตังชานันเตหี อารามิเกหิบีพิกขูหิปีกาตานิปรินิธิตานิโหนตีฉันทาราณปาริสุทธิอาหารานิปานาอินิสังสีมาอย่างหัดถาปสังวิชาหิตาวานิสินนานังพิกขูนังอภภาวโตนาตีอุตุขานังนามาเอตตกังอติกันตังเอตตกังอวสิธันติเอวังอุตุอาจิกานังอุตุนีธาปานาสาสนิเหมันตักิมหาวัสานานังวสีนาตีนิโหนติ อายังเหมันตัตุอิมาสมินจาอุตุมหิอัตถาอุปโสถาอิมีนาปักเชนะเอกอุปโสธาสัมปตโตตายุอุปโสถาอติกันตาจัตตารูอุปโสถาอวสิทธาอิติเอวังสัพเพหิอาญัติสมันติหิอุดุขานังทาเรตัพัง ภิกขุคณาณะนามาอิมัสมิงอุปโภทธาคีอุปโภทธาถาญาสันนิปติตาภิกขุเอตตกาติภิกขุนังคณนาอิมัสมิปนะอุปโภศธาภเคอัฏฐาราศภิกขุสันนิปติตาโหณติอิติเอวังสัพเพหิอายาสมันติภิกขุคณาณะปิทาเรตพาเอวังอันเตภิกขุนีนโมวาทุปนะอิธานิตาสังนติตายานณติ อิติสการโนกาสานังปุพกิจานังกตตานิการโนกาสานังปุพกิจจานังปะกติยาปาริณิทิตตตาเอวันตังนาววิธังปุพกิจังปาริณิทิตังโหตินิทิเจะปุพกิจเจสเจโสทิวาโสจาตุทธศีปันาราศีสามชีนัมัญญาตโรยถาชุโปสัทโถปนารโสยาวติกาจะวพิขูกรรมปัตตาสังขุโสัาธาระหัจตารวาตโตวาอาิเรกาปะกตตตาปาราชิกังอนาปน นาสังเคนวาอนุกิตตา เตจขหัตถปาสังอวิชหิตตวาเอกสีมายังทิตาเตสัญจาวิกาลโภชนะทิวสีนวัตถุสภาคาปฏิโยจินวิชันติเตสัญจหัตถปาสีหัตถปาสตโตภิการะนาวสีนวัชเชตโโกจิวัชนิยปุกพโลเจนัติเอวันตังอุปโอสัทธกัมมังอิมีหิจตูหิรัขณีหิสังขหิตังปัตตะกัลังนามโหติกาตุงยุตรูปังอุปโปสัทธกัมมัสสปัตตะกัลตังวิธิตตวาอิธานิกริยะมานุอุปส anu man tetap ho aku pak kitane sama tewadi Masi sing sapi gusangka mau tipati mau kakuti